กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด
เอาละค่ะช่วงนี้สัญญาณจากอัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุดอาจารย์ปรเมศวร์ อินทรชุมนุมมาแล้ววันนี้อาจารย์บอกคุยกันเรื่องคดีผู้บริโภคนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณสนันท์ครับวันนี้ผมมีเรื่อง
เชิญค่ะ
ที่เกิดขึ้นเมื่อเกือบ10 ปีมาเล่าให้ฟังอยู่เรื่องหนึ่งก็เป็นคดีผู้บริโภค
ค่ะ
มีสุภาพสตรีท่านหนึ่งท่านไปซื้อรถกระบะยี่ห้อหนึ่ง ซึ่งรถกระบะยี่ห้อเนี้ยมันเป็นรุ่นที่พัฒนาขึ้นมาแล้วนะครับซึ่งตอนไปซื้อเนี่ยคนขายเนี่ยเซลล์เขาก็บอกรุ่นเนี้ยนะเกียร์เกินเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับแล้วก็บริษัทก็โฆษณารถเนี่ยจะแรงและเร็วกว่าเดิมประหยัดด้วยเขาว่าอย่างนั้น ทีนี้พอเธอซื้อมาแล้วเนี่ยปรากฏว่าเธอไปตรวจสอบดูมันก็เกียร์ลูกเก่า
ค่ะ
ของรถรุ่นเก่ารุ่นที่ออกมารุ่นแรก
อ๋อค่ะ
ก็ ไปฟ้องสุดไปร้องเรียนที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ผู้บริโภคเรียกบริษัทขายรถไปคุยไปคุยมาเขาก็ยุติเรื่องเขาบอกไม่เกี่ยวกันเอาละ เธอก็ไม่ยอมแพ้ก็ไปฟ้องศาลคดีเขาผู้บริโภค ปรากฏว่าบริษัทที่ขายรถเขาก็สู้กันในที่สุดก็ให้ศาลอุทธรณ์ชี้ว่าเป็นคดีผู้บริโภคหรือไม่ศาลอุทธรณ์ก็ชี้ว่าไม่ใช่คดีผู้บริโภค
ค่ะ
เพราะไม่ได้เกิดจากการใช้นะครับรถไม่ได้เกิดที่มาฟ้องเนี่ยเพราะว่าเกียร์เนี่ยไม่ใช่เกียร์รุ่นใหม่ดังที่เซลล์โฆษณานะครับไม่ใช่บริษัทโฆษณานะเซลล์โฆษณาบริษัทโฆษณา
ค่ะ อ๋อ
ว่ารถนี่แรงและเร็วขึ้นประหยัดขึ้นโอเค ก็เสร็จแล้วศาลก็ไม่รับ คุณก็ตั้งเรื่องมันก็มาถึงปี58 ศาลตัดสินเมื่อปี58เมื่อวานเนี่ยก็มาหาบอกว่า เรื่องมันเกิดปี58ซื้อรถนะครับแล้วคดีมันจะขาดปี68ก็ถามผมว่าฟ้องได้ไหมทำไมไม่เป็นคดีผู้บริโภคผมก็ตอบว่าที่มันไม่เป็นคดีผู้บริโภคเพราะหนึ่งมันไม่ใช่จากการ สินค้าไม่ดีหรือสินค้าไม่มีคุณภาพ
ค่ะ
แต่ท่านไปฟ้องเนี่ยท่านฟ้องว่าเขาบอกว่าเปลี่ยนเกียร์แล้วแต่เกียร์ไม่เปลี่ยนจะให้ลองเปลี่ยนเกียร์บริษัทเขาไม่ยอม
ค่ะ
นะครับ เอาล่ะผมก็เลยอธิบายฟังว่าอันนี้ไม่ใช่คดีผู้บริโภค แต่คดีเนี้ยถ้าจะฟ้องคดีแพ่งใหม่เนี่ยฟ้องได้เป็นคดีผิดสัญญาเครื่องการผิดสัญญาเนี่ยต้องฟ้องภายใน10 ปีสัญญาที่ว่าเนี่ยก็คือว่าขายกัน ขาย ไม่เป็นไปตามคำพรรณนาคำพรรณนาคือคำโฆษณาถ้าตอนนั้นไปร้องผู้คดีผู้บริโภคว่าโฆษณาเกินจริงเนี่ยศาลเขารับแต่ไม่ได้ร้องเรื่องนั้นไง
ค่ะ อ๋อ
ทีนี้โฆษณาปรากฏไอ้โฆษณาเกินจริงเนี่ยเขาบริษัทก็โฆษณารถรุ่นนี้ได้ปรับปรุงแรงและเร็วกว่าเดิมแค่นั้นเอง
ค่ะ
ไม่ได้บอกว่าเปลี่ยนเกียร์แต่คนที่บอกว่าเปลี่ยนเกียร์แล้วเนี่ยก็ตอนที่เธอไปถามผู้ขายรถ
เซลล์ใช่ไหมคะ
ผู้ขายบอกเปลี่ยนใหม่หมดแล้วครับแรงและเร็วกว่าเดิม
ค่ะ
คือไม่ใช่คำโฆษณาของบริษัทเป็นคำโฆษณาของเซลล์
ค่ะ
ผมถามว่าคุณจะฟ้องก็ได้ไม่ตรงตามคำพรรณนาสรรพคุณเป็นอย่างนั้นคุณฟ้องได้ในคดีแพ่งนะแต่ว่าถามว่าจะเอาอะไรไปพิสูจน์อ่ะ
ค่ะ
เพราะคนพูดไม่ใช่เอกสารพูด
เราไม่ได้บันทึกเสียงไว้ด้วยใช่ไหมคะ
ก็เป็นตัว ใช่ใช่แล้วก็เซลล์ก็คงไม่รับผิดชอบแหละบริษัทเขาก็คงไม่รู้เรื่องด้วยเพราะงั้นต่อจากนี้ไปนะครับฝากไว้ใครซื้อรถแล้วมีคำโฆษณายังไงมันต้องมีจริงๆ
ค่ะ
ขอแคตตาล็อกรถไว้ที่ซื้อนะครับรถรุ่นใหม่ออกแคตตาล็อกไงก็เก็บไว้นอกจากเก็บคู่มือรถแล้วเก็บอันนี้ไว้ด้วยมีอะไรไม่ตรงปกก็สามารถจะร้องต่อศาลผู้บริโภคได้ก็ฝากเป็นข้อคิดแค่นี้ครับ
ค่ะ ค่ะค่ะวันนี้คำถามจากท่านแรกคุณพัชระนะคะก็ติดตามข่าวเรื่องหนุ่มเมียนมาโยนน้องหมาลงทะเลนะคะคือเขาบอกว่า สิ่งที่เขาสงสัยก็คือกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการคุ้มครองสัตว์บ้านเราเนี่ยนะคะ
ครับ
ศาลให้ติดคุกจริงแต่ว่าทำไมคดีเมาแล้วขับบางทีไปชนคนตายคนเจ็บไม่เห็นติดคุกเลยคะอาจารย์เขางงๆอยู่อะค่ะ
คือ โยนหมาเนี่ยกระทำโดยเจตนา
ค่ะ
แต่เมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เจตนาโดยตรงแต่เพียงแต่มันผิดมันเขาเรียกอะไรมันผิดกฎหมายทางปกครอง
ค่ะ
นะครับแต่ว่าผมเห็นด้วยนะว่าวันนี้กฎหมายถ้ามีโทษจำคุกก็บังคับโทษจริงๆเถอะส่วนคนที่จะไม่รับโทษจำคุกก็ต้องดูพฤติกรรมเป็นเรื่องๆแต่บังเอิญเนี่ยระบบบ้านเราเนี่ยมันก็เหมือนคล้ายแบบมียี่ต๊อกเนี่ยกำหนดว่าถ้าเป็นอย่างนี้ต้องเท่านี้ ถ้าปริมาณแค่นี้ต้องเป็นเท่านี้แต่ความจริงเนี่ยไอ้ปริมาณนะมันก็คือความผิดส่วนในพฤติกรรมของการบริโภคเนี่ยไม่ได้เอามาคิดไงคุณสุรัตน์
ค่ะ
ไม่ได้เอามาคิดถ้าสมมติว่าคิดคนเนี้ยเมาบ่อยเมาบ่อยเมาแล้วเองคือการสอบคุมประพฤติไปก็สอบไม่ถึงไง ผมต้องบอกว่าบางที หลักกฎหมายเราน่ะดีแต่วิธีการเนี่ยยังไม่ดีเท่าที่ควรครับ
ค่ะ ส่วนอีกท่านหนึ่งคุณวิทยานะคะอยากจะทราบว่ากรณีที่เราแต่งงานจดทะเบียนสมรสเรียบร้อยนะคะ
ครับ
แล้วภายหลังคู่สมรสเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ครับ
สมมุติถ้าเกิดเสียชีวิตไปเพิ่งจะยังไม่ถึง2ปีนะคะแต่เราอยากจะจดทะเบียนกับคนใหม่เนี่ยอันนี้จะต้องไปดำเนินการอะไรเรื่องทะเบียนสมรสเดิมไหมคะอาจารย์
ครับ เราเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายค่ะ
อ๋อผู้ชายจดได้เลยครับ
อ๋อ
หย่าปุ๊บหรือคือการขาดจากการสมรสเนี่ยคือการหย่าขาดหนึ่งหลักการเสียชีวิต
ค่ะ อืม
คุณจะจดเลยก็ได้ไม่ได้มีใครว่าอะไรทะเบียนสมรสเดิมก็ไม่ต้องบอกไปถึงก็ถามเคยจดยังจดแล้ว
ค่ะ
และคู่สมรสล่ะเสียชีวิตแล้วเขาก็จะตรวจให้พอตรวจแล้วรู้คู่สมรสตายเขาก็จดให้ครับไอ้ทะเบียนสมรสเดิมเขาก็ทิ้งไว้อย่างนั้นแล้วไม่ได้ทำอะไรครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะแต่ถ้าเป็นผู้หญิงนี้ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์
ผู้หญิงต้องรอ310วัน
เรื่องการตั้งครรภ์ใช่ไหมคะ
ว่าท้องหรือเปล่า ใช่ใช่ใช่แต่ตอนนี้เนี่ยคู่สมรสใหม่นี่ไม่รู้ต้องรอไม่ต้องรอมั้งตอนนี้
นะคะ นะจดถ้าอยากจดเลยใช่ไหมคะ
อยากจดเลย
นะคะท่านต่อไปคุณฐานวัฒน์นะคะอันนี้ก็ปัญหาเรื่องที่ดินคือคุณแม่ยายโอนที่ดินให้กับลูกสาวก็คือแฟนคุณฐานวัฒน์นะคะซึ่งก่อนจะโอนเนี่ยค่ะเขาบอกว่าพี่ชายของแฟนเนี่ยเขาปลูกบ้านอยู่ในที่ดินแปลงนี้มาอยู่มาประมาณ15ปีแล้ว นะคะส่วนที่ดินเนี่ยมาโอนให้แฟนของคุณฐานวัฒน์เมื่อปี61นะคะซึ่งต่อมา
ครับ
พอพี่ชายทราบเรื่องว่า โอนที่ดินให้กับน้องสาวพี่ชายก็ไปเอาโฉนดแล้วก็เอาไปเก็บไว้ที่บ้านเขา นะคะทีนี้ก็
ครับ
เข้าใจว่าน่าจะต้องคงมีปัญหาอะไรบางอย่างนะคะก็ยังไม่ได้ไปดำเนินการอะไรเรื่องโฉนดแต่สงสัยว่าในอนาคตถ้าพี่ชายเกิดเอาโฉนดที่เขาเก็บไว้เนี่ยไปขอเปลี่ยนเป็นชื่อตัวเองหรือว่าครอบครองปรปักษ์เนี่ยทำอย่างนั้นได้ไหมคะอาจารย์
ครับ ไม่ได้หรอกครับทีนี้ตอนนี้ชื่อเป็นของน้องสาวแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นของน้องไปแล้ว
ของน้องสาวแล้วแนะนำว่าให้น้องสาวเนี่ยไปแจ้งสำนักงานที่ดิน
ค่ะ
ในเรื่องข้อเท็จจริงให้พี่ชายไปเก็บและห้ามจำหน่ายจ่ายโอนยกเว้นว่าตัวเจ้าของโฉนดที่ดินจะมาด้วยตนเองครับ
อืม อ๋อค่ะคือลักษณะเหมือนที่เขาเรียกว่าไปแบบอายัดไว้ก่อนอย่างนั้นใช่ไหมคะอาจารย์
ล็อกไว้ก่อนครับ
อืมค่ะ นะจะได้มั่นใจว่าไม่เกิดอะไรขึ้นนะคะส่วนท่านต่อไปคุณจรีรัตน์นะคะพี่สาวเสียชีวิตนะก็มีการไปขอศาลให้ตัวเองเป็นผู้จัดการมรดกให้กับหลานเนื่องจากว่าหลานเนี่ยยังไม่บรรลุนิติภาวะ
ครับ อืม
ซึ่งตอนนี้เธอบอกว่าเธอมีปัญหาเรื่องหนี้สินแล้วก็กำลังจะโดนยึดรถเนื่องจากว่าไม่ได้ผ่อนเขานะคะทีนี้ก็เลยสงสัยว่ามันจะมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการเป็นผู้จัดการมรดกหรือเปล่าอะค่ะอาจารย์
ครับ ไม่เกี่ยวหรอกครับเพราะการเป็นผู้จัดการมรดกมีหน้าที่จัดการทรัพย์สินนะครับต้องจัดการทรัพย์สินให้กับทายาทผู้ตาย
ค่ะ ค่ะ
เท่านั้นนะครับถ้าตัวสินได้รับ ก็จะถูกยึดเฉพาะส่วนที่ตัวเองได้รับครับ
อ๋อค่ะแล้วก็คุณวรวิทย์อันนี้เป็นปัญหาสอบถามแทนเพื่อนบ้านเขาบอกว่าเพื่อนบ้านกำลังต่อเติมบ้านพักอาศัยตรงหน้าบ้านคือลักษณะทำเป็นโรงรถนะคะซึ่งเขาบอกว่าก็ทำแบบถูกต้องมีการขออนุญาตแต่ผ่านมา1ปี ได้มีเพื่อนบ้านอีกฝั่งหนึ่งที่ติดกันเนี่ยนะคะไปร้องสำนักงานเขตว่าต่อเติมลุกล้ำเข้าไปในเขต พื้นที่บ้านของเขาแล้วก็ทางสำนักงานเขตไปตรวจสอบปรากฏว่าก็ลุกล้ำจริงแต่ก็ไม่ได้มากแบบนิดหน่อยอะไรอย่างนั้นนะคะ
อ่า อ่า ครับ
แต่เขตมีคำสั่งให้รื้อเลยค่ะอาจารย์ก็เลยสอบถามว่าจริงๆแล้วมันมีทางออกอย่างอื่นไหมคะ
ครับ คือถ้าลุกล้ำไม่เกินไม่มากนะครับ
ค่ะ
ไม่เกิน 5% ของพื้นที่เดิมทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มากต้องซื้อที่เขา
อ๋อก็ซื้อที่เข้าไป
แต่ทีนี้เขตก็ควรจะเข้าใจนะคุณตอนคุณอนุญาตคุณไม่ได้ดูสิเนี่ย
อืมนะคะ
ถ้าดูมันก็คงไม่เกิดปัญหาครับ
ค่ะค่ะอาจารย์คะอย่างเวลาเราไปขออนุญาตเขตในการก่อสร้างเนี่ยนะคะ
ครับ
เราขออนุญาตเขาอนุญาตแล้วพอเราก่อสร้างไปมันเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเขายังต้องมีการมาตรวจไหมคะ
ดูครับเขาต้องมาดูครับ
อืม
ต้องตามแบบไม่มาเนี่ยถือว่าปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบ
ค่ะ
ของผมเนี่ยลูกชายขอมาปีนึงยังไม่ได้เลยใบอนุญาต
ก็
เดี๋ยวจะขึ้นไปร้องผอ.เขตหน่อย
ก็
มันต้อง180 วันมันต้องเสร็จแต่นี่เฉย
นะคะนะทำไมช้าขนาดนั้นนะคะ ส่วนท่านต่อไปคุณอภิรักษ์ค่ะอาจารย์ปัญหา เรื่องอาวุธปืนนะคะเขาบอกว่า คุณพ่อคุณแม่เสียชีวิตหมดแล้วแล้วก็ทรัพย์สินในบ้านเนี่ยคือก็ไม่ได้ค้นไม่ได้ดูอะไรมากมายนะคะแต่ล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าเพิ่งไปเจอว่ามีอาวุธปืนอยู่2กระบอกนะคะแล้วก็มีทะเบียนปืนเรียบร้อย ทีนี้เจ้าตัวปรึกษามาว่าแบบนี้จะดำเนินการยังไงดีแต่เขาไม่ได้บอกวัตถุประสงค์ของเขาว่าอยากจะเก็บไว้หรือจะยังไงหรือเปล่านะ
ก็แจ้งขอเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนขอครอบครองอาวุธปืนได้ครับแต่ต้องแจ้งก่อน
อ๋อค่ะ ค่ะ นะคะอาจารย์คะสมมติถ้าเกิดไม่อยากครอบครองต่อไม่อยากเก็บไว้แล้วค่ะ
ส่งมอบให้กองทะเบียนฮะ
อืมนะคะ
ให้กองทะเบียนประกาศขายก็ได้ครับ
อ๋อค่ะ ประกาศขายนี่หมายถึงว่าพอขายแล้วเราสามารถรับเงิน
ขายเราได้เงิน
อ๋อโอเคนะคะ นะเพราะฉะนั้นเลือกตามที่ต้องการนะคะ
ครับ
ส่วนท่านสุดท้ายคุณกนกวรรณอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งไม่มีนิติบุคคลนะคะทีนี้อยากจะทราบว่าการจัดตั้งนิติบุคคลเนี่ยมันยุ่งยากไหมคะอาจารย์อยากขออาจารย์แนะนำหน่อยอะค่ะ
ไม่ยากหรอกครับจริงๆแจ้งสำนักงานที่ดิน เอกสารจะอยู่ที่สำนักงานที่ดินเกือบทั้งหมดนะครับขั้นตอนเขาจะบอกหมดเลย
ค่ะ อืมค่ะ
มันอยู่ที่การประชุมอ่ะ
ค่ะค่ะนะก็คือนะพอไปที่สำนักงานที่ดินเนี่ยเดี๋ยวทราบเองว่าขั้นตอนเป็นยังไงบ้างใช่ไหมคะ
เขา แจกให้นะครับ
อืมค่ะนะคะแล้วก็ระยะเวลาล่ะคะอาจารย์มันต้องใช้เวลานานไหมคะกว่าจะมีนิติบุคคล
ไม่นานนะมั้งคือถ้ารวบรวมคนได้เนี่ย
ค่ะ
รวบรวมคนได้มันก็ไม่
ค่ะ นะ สัญญาณอาจารย์ขาดช่วงหน่อยนะคะ คือต้องมีการรวบรวมคนหมายถึงว่าต้องประชุม คนในหมู่บ้านใช่ไหมคะอาจารย์ คะ อาจารย์หลุดไปแล้วหรือเปล่า มั้ง นะคะเดี๋ยวขอทีมงานเช็คสัญญาณนิดหนึ่ง นะคะเผื่อนะให้อาจารย์ได้เพิ่มเติมให้คุณกนกวรรณได้ทราบชัดเจนอีกหน่อยนะคะว่า นะคะคือไปขอเอกสารที่สำนักงานที่ดินนะคะแล้วขั้นตอนวิธีการจะอยู่ตรงนั้นนะคะส่วนเรื่องระยะเวลาที่สงสัยว่ามันจะนานไหมมันจะแบบว่าต้องดำเนินการนะมีขั้นตอนอะไรแบบยุ่งยากหรือเปล่าเนี่ยนะคะนะเดี๋ยวให้อาจารย์เพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งนะคะ นะแล้วก็มีเดี๋ยวขอดูชุดล่าสุดหน้าจอมีอะไรเพิ่มเติมด่วนๆหรือเปล่ามีภาพหนึ่งส่งมาอันนี้เป็นภาพ อุบัติเหตุทางด้านรัชดาภิเษกค่ะคุณผู้ฟังท่านใดจะวิ่งรัชดาขาออกมุ่งหน้าพระราม 7บนรัชวิภานะคะมีคุณเทพวราส่งข่าวนะแล้วก็ส่งภาพมาให้ดูด้วยนะคะบอกว่าชนกันอยู่2คันกระบะกับรถเก๋งนะคะแล้วขวางเลนซ้ายอันนี้ทีมงานส่งข้อมูลเจ้าหน้าที่เรียบร้อยค่ะอาจารย์คะ ขออนุญาตต่ออีกนิดนึงอาจารย์คะ
ได้ยินแล้วครับ
ค่ะตกลงระยะเวลาไม่นานใช่ไหมคะต้องแบบมีเรียกประชุม
<laughs> ไม่นานครับไม่นาน ไม่นานคือ
ลูกบ้านใช่ไหมคะ
ถ้าเรียกประชุมได้ก็แป๊บเดียวครับเรียกประชุมได้ทำข้อบังคับซึ่งข้อบังคับเนี่ยสำนักงานที่ดินเขาก็มีอยู่แล้ว
ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ
ลอกได้เลยปรับแก้ไขข้อบังคับประชุมตั้งกรรมการขึ้นมาก็เสร็จครับ
อ๋อค่ะวันนี้เติมมา7คำถามนะคะรวมกับของเดิมก็เป็น143คำถามแล้วค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้คุยกันใหม่ครับพรุ่งนี้ ผมจะไม่พยายามนอนกลางวันแล้ว
นะคะ
เพราะพรุ่งนี้วันหยุดเดี๋ยวลืมอีกโอเค
พรุ่งนี้มาฆบูชาค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
วันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ปรเมศวร์ อินทรชุมนุมค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด